สวัสดีครับ วันนี้มาสอนวิธีการติดตั้ง AltStore เป็นแอปเอาไว้ติดตั้งแอป IPA นะครับผมบน iOS 26 รองรับ iOS 17 iOS 18 จนถึง iOS 26 เป็นแอปเอาไว้เปิด JIT ติดตั้งแอป IPA ให้เรามาที่เว็บไซต์นะครับ altstore.io นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะของ Windows แล้วก็ Mac OS นะครับทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ นี่ต้องใช้คอมทำนะทุกคน แล้วก็ทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์ชิปมา คลิกขวานะครับผมทำการแตกไฟล์หรือแยกไฟล์นะครับ แล้วก็เราก็จะเจอตัวโปรแกรม setup.exe นะครับแล้วก็ทำการกดติดตั้งโปรแกรมปกติเลยนะครับ อันนี้ผมได้ทำการติดตั้งโปรแกรมไว้แล้วนะทุกคน เมื่อติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมาที่ Taskbar ด้านล่างนะครับ เราก็จะเจอตัวโปรแกรม คลิกที่ตัวไอคอนตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นมามันก็จะมี enable JIT แล้วก็ install AltStore โอเค แล้วก็มาที่ iPhone ของเรานะครับ เตรียมสาย แล้วก็ iPhone iPad ของเราที่จะทำการติดตั้งนะครับ เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊ก PC ของเรา ตรงนี้ถ้ามันไม่เปิดขึ้นมาเรามาที่เมนูนะครับ แล้วก็มากดเปิดตรงนี้ มันจะเด้งขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดโปรแกรม iCloud ซึ่งเราต้องล็อกอินแล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรม iCloud มา อันนี้ผมจะข้ามขั้นตอนดาวน์โหลดไปนะครับ แล้วก็เมื่อเราดาวน์โหลดโปรแกรม iCloud มาแล้วก็ทำการกดติดตั้ง ก็กดติดตั้งไปเรื่อยๆ แล้วก็กดถัดไปไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นให้เรากด Restart เครื่องนะครับ ตรงนี้ผมจะข้ามขั้นตอน หลังจากนั้นเรา Restart เครื่องเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม iCloud ขึ้นมานะครับตรง Taskbar แล้วก็กดที่ go icloud.com นะครับผม เราต้องทำการ Sync in บัญชี Apple ID ของเราก่อนนะครับผม Sync in ในตรงนี้ อันนี้ผมได้กรอกรหัสไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ มาเปิดตัวโปรแกรม AltStore เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาที่ install AltStore นะครับ เราก็จะเจอรุ่น iPhone ของเรานะครับ ก็เลือกรุ่น iPhone ของผมจะเป็น 16 Pro Max ซึ่งตัวนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราใส่ Apple ID อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการใส่ Apple ID นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน มันจะมีปัญหาตรงที่เวลาใส่ Apple ID iCloud ตรงเนี้ยนะครับ มันจะให้เราใส่ประมาณ 3-4 ครั้งนี่แหละ ใส่ทั้งเว็บไซต์ Apple ID iCloud แล้วก็ ใส่ Apple ID บนโปรแกรม แล้วก็โปรแกรมตัวนี้ด้วย เสร็จแล้วแล้วก็กด install นะครับ มันจะแจ้งรหัสผ่านแล้วก็ตัวเลขไปยัง iPhone ของเรานะครับผม ที่เราได้ใส่ Apple ID ไว้นะครับ แล้วก็กดอนุญาตใน iPhone ของเรานะครับผม แล้วก็มันจะขึ้นตัวเลขให้เรากรอกตัวเลขตาม ใน iPhone ของเราที่มันขึ้นมานะครับ แล้วก็กด Submit ตรงนี้นะครับ ถ้ามันกด install แล้วมันไม่ติดตั้งนะครับผม ให้เรามาที่ Taskbar แล้วก็มาที่โปรแกรม iCloud นะครับ ซึ่งบางเครื่องมันอาจจะติดตั้งตัว AltStore เลยนะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นมาให้เรามาที่โปรแกรม iCloud แล้วก็ตรงนี้ให้เราใส่ Apple ID อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตัวนี้อาจจะยุ่งยากหน่อยเพราะว่า มันจะยากในช่วงแรกๆ มันจะให้เราใส่ Apple ID ในโปรแกรม แล้วก็โปรแกรม iCloud แล้วก็โปรแกรม AltStore แล้วก็เวลาจะติดตั้งมันจะให้เราใส่ Apple ID อีก โอเค เราใส่เสร็จแล้วเราก็ sign in นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้กด Set นะครับ ถ้ามันขึ้นประมาณนี้ในโปรแกรม iCloud ก็แสดงว่ามันล็อกอินผ่านนะครับ โอเค แล้วก็ทีนี้เราก็มาที่โปรแกรม AltStore เหมือนเดิมนะครับ มาที่ install AltStore แล้วก็เลือกรุ่น iPhone ของเราที่จะติดตั้งโปรแกรมตัวแอปนะครับ ตรงนี้มันจะให้เราใส่ Apple ID อีกครั้งนะครับผม โอเค เราก็ใส่ Apple ID อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือถ้าใครที่ทำแล้วมันขึ้น Error ต้องไปดูข้อความ Error นะครับ เพราะว่าก่อนหน้าผมขึ้น Error แล้วก็มีปัญหาที่มันติดตั้งลงไม่ได้นะครับ ถ้าใครที่ติดปัญหาตรงไหนลองพิมพ์ข้อความในค้นหาใน Google ดูนะครับ ว่ามันติด Error อะไรนะครับ โอเค แล้วก็กด install นะครับผม ถ้ามันได้มันก็จะโหลดตัว AltStore บนแอปบน iPhone ของเรานะครับ นี่เลยเราก็จะได้ AltStore แล้วนะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับ มันจะขึ้นข้อความนักพัฒนา มาที่แอปการตั้งค่าแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่การจัดการ VPN นะครับ ตรงนี้เราจะเจอแอปของนักพัฒนานะครับ แตะเข้ามาแล้วก็กดเชื่อถือ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ไปทำการเปิดแอป AltStore ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ผมจะไม่อนุญาตนะ หรือใครจะอนุญาตก็ได้นะครับ ส่วนการแจ้งเตือนนี้ผมจะอนุญาตนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้แอป AltStore มาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ติดตั้งแอป IPA แอป Tweak ที่อยู่นอกเหนือ App Store นะครับ แต่ว่ามันจะมีการจำกัดเวลาการใช้งานก็คือ 7 วันนะทุกคน มีแบบเสียเงินนะครับ เราต้องซื้อหรือแบบเสียเงิน ใครที่อยากจะใช้แอปแบบนานๆนะคล้ายๆกับพวก eSign KSign หรือว่า Toy Store นะครับ ที่เอาไว้ติดตั้งพวกแอป IPA แล้วก็ตรงนี้นะครับ เรามาที่การตั้งค่านะครับ อย่าเพิ่งถอดสายออกนะ ของผมได้ถอดสายออกไปก่อนนะครับ ก็ใครที่ถอดสายออกไปก่อนก็ให้ทำการต่อสายนะครับ เวลาเราล็อกอินบัญชี Apple ID อ่ะ มันจะกดเข้าไปล็อกอินไม่ได้นะครับ ถ้าเราถอดสายออก ก็ไปที่โปรแกรม AltStore เหมือนเดิมนะครับผม ในคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดโปรแกรมไว้นะครับ แล้วก็มาแตะที่ Apple ID ตรงล็อกอินตรงนี้ แล้วก็ทำการล็อกอิน Apple ID นะครับ ก็คือถ้าเราไม่ต่อสายมันจะกดแตะเข้ามาเชื่อมต่อบัญชี Apple ID ไม่ได้นะครับ นี่ก็ทำการล็อกอิน Apple ID แล้วก็ใส่รหัสผ่านปกติ ต้องเป็น Apple ID เดียวกันนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะติดตั้งแอป IPA ให้มาตรงเมนูตรงนี้แล้วก็กดเครื่องหมายบวก แล้วก็เลื่อนมาหาแอป IPA ที่เราต้องการจะติดตั้ง หรือไปดาวน์โหลดแอป IPA มานะครับผม สมมุติผมจะติดตั้งตัว TDS CarPlay ตัวเนี้ย ซึ่งถ้ามันลงใน eSign KSync แล้วมันใช้งานไม่ได้เอามาลองติดตั้งผ่านตัวนี้ดูนะครับ แล้วก็เลือกตัวแอปนะครับผม แล้วตรงนี้ก็เลือก Keep นะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดตัวแอปก่อนนะครับ ก็คือก่อนหน้าผมไปลองสอนโหลด KSign แล้วก็ติดตั้งตัว TDS แล้วมันไม่แสดงภาพ ก็คือเขาให้ใช้ตัว AltStore ตัวนี้นะครับ ในการติดตั้งตัว TDS หรือแอปอื่นๆที่มันใช้งานไม่ได้ก็ลองมาติดตั้งผ่านตัวนี้ดูนะครับ แล้วก็มันสามารถเปิด JIT ได้ด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็ให้เรากดตรงที่ 7 day นะครับ เพื่อติดตั้งตัวแอป TDS หรือแอป IPA ที่เราต้องการติดตั้งนะครับ โอเค แล้วก็มันก็จะทำการติดตั้งบนหน้าจอให้เรานี่เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะสามารถใช้งานแอป IPA ได้นะครับ